สวัสดีครับสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาฝึกเรียงสมการ A-MATH นะครับจากเบี้ยที่กำหนดให้นะครับมี สิบห้า หนึ่ง หก ห้า แปด หาร คูณ เท่ากับนะครับเดี๋ยวให้เวลาคิดสัก ยี่สิบ วินาทีนะครับหมดเวลาครับ มาดูเฉลยนะครับ อ่าตัวนี้นะครับแล้วก็ สิบห้า หารด้วย ห้า นะครับมีค่าเท่ากับสามนะครับ แล้วก็คูณ หกนะครับ ก็มีค่าเท่ากับ สิบแปด นั่นเองนะครับเดี๋ยวเรามาลองลงในกระดานดูนะครับ อ่าเราก็จะลงเอาเบี้ยตัวใหญ่นะครับไว้ที่ช่องกลางตัวนี้นะครับ ไล่ไปเลยนะครับ นี่นะครับ อ่าจากนั้นเราก็จะมาฝึกนับคะแนนดูนะครับ อ่าสิบห้าตัวนี้นะครับมีสี่คะแนนนะครับ ตกช่องสีฟ้านะครับก็คือคูณสามเฉพาะชิ้นนี้นะครับก็จะกลายเป็นสิบสองคะแนนนะครับตัวนี้นะครับสิบสองนะครับ บวกอีกสองเป็นสิบสี่นะครับสิบหกนะครับสิบแปดนะครับ เลขหกนะครับมีสองคะแนนนะครับตกช่องคูณสองนะครับ ก็จะกลายเป็นสี่คะแนนนะครับเมื่อกี้ได้กี่คะแนนแล้วครับนี่ลืมแล้วครับสิบสอง สิบสี่ สิบหก สิบแปดบวกอีกสี่นะครับยี่สิบสองนะครับบวกอีกหนึ่งนะครับยี่สิบสาม ยี่สิบสี่นะครับแล้วก็ยี่สิบหกนะครับจากนั้นนะครับสมการนี้นะครับสัมผัสที่ช่องคูณสามทั้งสมการนะครับยี่สิบหกคะแนนนะครับคูณสามทั้งสมการก็จะได้เท่ากับเจ็ดสิบแปดนะครับ จากนั้นลงครบแปดตัวนะครับก็จะได้คะแนน BINGO เพิ่มอีกสี่สิบคะแนนนะครับเจ็ดสิบแปดบวกอีกสี่สิบนะครับก็เท่ากับหนึ่งร้อยสิบแปดคะแนนนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็มาฝึกกันเท่านี้นะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับมาฝึกไปด้วยกันนะครับสวัสดีครับ